เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นแวบๆฟันไปทำอะไรมา อ๋อ มีซี่ lateral สองสอง สวัสดีครับ ผมสรันจากช่อง fundadental นะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว ก็คือวันก่อนผมได้ไปดู เอ็ม วี นะครับของ blackpink นะครับ ชื่อเพลงว่า How You Like That นะครับ เป็นเพลงที่ทำยอดวิวถล่มทลายนะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สร้างสถิติใหม่ไปเลย ซึ่งในตัว เอ็ม วี หรือว่าเพลงเนี่ยทำออกมาได้ดี พอมาดูแล้วปุ๊บสะพรึงจริงๆนะครับสำหรับเพลงนี้ How You Like That ใครยังไม่ฟังก็ไปสามารถไปตามฟังได้นะครับ ซึ่งคอนเทนต์ในวันนี้ที่จะมาพูดถึงก็คืออาพอผมได้ไปดูนะครับในตัว เอ็ม วี ก็เห็น Lisa Blackpink นะครับใส่ตัวครอบฟันที่เป็นโลหะสีเงินนะครับ เห็นฟันเป็นสีเงินเงินนะครับ ก็เลยมาดูนะครับว่าจริงๆ อันนั้นน่ะคืออะไร ถ้าอยากรู้เราไปดูกันนะครับ ตัวฟันของลิซ่าที่ผมเหลือบไปเห็นนะครับ เป็นฟันสีเงินเงิน อันนั้นแท้จริงแล้วก็คือฝรั่งเขาเรียกกันว่า grill นะครับตัว grill เนี่ยครับหรือว่าภาษาไทยแปลว่าตะแกรงนะครับ ก็คือจะเป็นตะแกรงนะครับที่ใช้ในการครอบฟัน อันนี้ใช้กันมานานแล้วในวงการ hiphop นะครับ ก็จะใช้กันเป็นมันจะมีหลากสีเลยเป็นสีโลหะ สีเงิน สีทองนะครับ สีทองแดงนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกวัสดุอะไรลงไปนะครับ ซึ่งตะแกรงตัวนี้นะครับสามารถทำได้ในวงการทันตแพทย์นะครับ ก็คือเราจะใช้ตัวที่พิมพ์ปากเนี่ยกับตัว alginate alginate ก็จะเป็นสสารที่ไว้ลอกลอกเลียนนะครับ รายละเอียดบริเวณตัวฟันนะครับทำการพิมพ์เข้าไปในช่องปากนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราได้ตัวลอกเลียนในช่องปากแล้ว เราก็จะทำการเทปูนลงไป เมื่อเทปูนลงไปปุ๊บเราจะได้โมเดลของตัวฟันของเราออกมา หลังจากนั้นเราจะทำการทำโครงนำโลหะเหล่านี้ครับหล่อลงไป เมื่อหล่อลงไปเสร็จเราจะได้ตัว grill ตัวนี้ออกมานะครับ ซึ่งตัว grill นะครับหรือตัวตะแกรงที่เราใส่เข้าไปในวงการ hiphop เนี่ยมันแตกต่างจากครอบฟัน หรือว่าวีเนียร์นะครับ ตรงที่ว่าตัวครอบฟันหรือวีเนียร์นะครับจะใช้ในการรักษาตัวฟันนะครับ โดยหมอฟันนะครับจะทำการกรอฟันลงไป แล้วก็ทำเป็นวัสดุตัวครอบฟัน หรือว่าเป็นแผ่นวีเนียร์นะครับมาแปะบริเวณตัวฟัน ซึ่งตัวตะแกรงเนี้ยเราจะไม่ได้ทำการกรอฟันใดๆแต่ทำการใส่ลงไปแทนนะครับ ซึ่งมันก็จะตัวใหญ่กว่า แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือสามารถใส่ได้แค่แป๊บแป๊บเดียวนะครับ ใส่เพื่อความสวยงามใส่เพื่อความเท่แป๊บแป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าจากการศึกษานะครับก็ได้บอกว่าถ้าหากใส่ธรรมดาทั่ว ๆ ไปนะครับแป๊บแป๊บเดียว อันนี้ใส่ได้ไม่เป็นอันตรายต่อฟันนะครับ แต่หากว่าเราใส่ไปนานๆนะครับ หรือว่าใส่ทั้งกินข้าวใส่ทั้งนอนใส่ทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้อาจจะทำให้สะสมเศษอาหารหรือแบคทีเรียนะครับทำให้ตัวฟันเนี่ยเกิดการผุได้ นะครับเหงือกเกิดการอักเสบได้นะครับ ก็ไม่แนะนำให้ใส่นานๆแต่ใส่ทำเท่ได้เลย แต่ส่วนครอบฟันหรือว่าเป็นวีเนียร์นะครับ เราทำการกอตัวฟันนะครับ หรือว่าถ้าเป็นครอบฟันเนี่ยเราจะกอรอบๆตัวฟัน แต่ถ้าเป็นวีเนียร์เราจะกอแค่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ทำแผ่นเนี่ยครับมาแปะ ครอบฟันก็เอามาครอบลงไปในฟันนะครับ ซึ่งสองตัวนี้นะครับเราก็จะใช้อยู่ในช่องปากเราอย่างถาวรเลย ก็คือวิธีการดูแลทำความสะอาดเหมือนฟันทั่วไปโดยปกตินะครับ ก็หากใครทำ grill นะครับ หรือว่าทำตะแกรงนะครับในวงการ hiphop นะครับ ก็แนะนำให้ใส่เฉพาะ ตอนที่เรา ออกมาโชว์ออกมาร้องเพลงออกมาถ่ายแบบเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ใส่ตลอดเวลา ก็ใส่แป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดทั้ง grill หรือตัวตะแกรงเนี้ยแล้วก็ตัวฟันของเราให้สะอาดนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้านใต้เลยหากใครอยากรู้เรื่องอะไรอีกนะครับ ผมก็จะมาอ่านอย่างแน่นอนนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ